นม
นมหนูก็โดนแม่เอาไปแม่
อ่ะไปค่ะ
พี่หมากคะวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ฮะ
วาเลนไทน์ที่ผ่านมา
ย้อนลืมไปแล้วมันนานเกินฮะเลย
ผมไปไหนเนี่ย
มันย้อนกลับไปเดือนหนึ่งก่อน
อ๋อ
เออเดือนมันจะค่อยๆมาปัจจุบันเออ
อือหือโอเคมาละครับผมก็ <laughs> ปกติครับปกติมากเลยแล้วก็เป็นจังหวะที่ดีที่เราจะได้ อยู่ด้วยกันสองคนนะฮะแล้วก็ไปทานอะไรอร่อยๆกันครับ
งาม เรื่องอะไร
ของขวัญพิเศษมีไหมคะ
ไม่มีอะไรมากมายเลย อะไรนะ
ของขวัญพิเศษ
เออ ไม่มีเลยครับ
อืม
แหวน
ทำไม
<laughs> ไม่มีเลย
ไหมฮะ แหวน
เออ
ไม่ใช่
แหวนไม่ใช่ไม่มีก็มีของขวัญแหละก็ทุกโอกาสก็ให้ของขวัญแหละครับแต่ว่าปีนี้ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเพราะว่าเราก็ ช่วงนี้ทำงานหนักจริงๆแล้วก็แค่มีเวลาให้กันนี่พอมากแล้วครับดีมากแล้วฮะ
อืม อืมจริงๆอย่างคู่เราเป็นคู่ที่หลายคนลุ้นว่าแบบเพราะมันสุกงอมแล้วความรักเนี้ยเพราะแบบวาเลนไทน์มันจะแบบมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไง
อ่า อ๋อไม่มีฮะ
ไม่มี
<laughs> ไม่มี
ทางนู้นเขาไม่ได้แบบอยากได้หรือว่าอะไรเป็นพิเศษเหรอคะ
เออเออเขาก็คงอยากอยู่ด้วยกันเท่านั้นเองครับ
อา
เราผ่านมาหลายปีแล้วเนาะผมว่ามันก็ชุ่มฉ่ำไปมากๆแล้วล่ะ
อา
นะครับผมก็ กลับมาอยู่ในสถานะที่มัน stable มั่นคงอย่างนี้เรียบๆดีกว่า
อืมอืม
อา อยากอยู่ด้วยกันนี่หมายถึงแบบอยากใช้ชีวิตคู่หรือว่าไงคะ
อันนั้นอยากอยู่แล้วครับผม
เออ
นั่นอันนั้นคืออนาคตอยู่แล้วครับ
อา
นะฮะ
หมายถึงเขาอยากให้พาไปเที่ยวหรืออะไร
พาไปเมื่อไหร่ครับ
ไม่เหมือนแบบว่าอยากอยู่ด้วยกัน
อ๋อใช่อยากอยู่ด้วยกันแค่มีเวลาให้กันก็ดีมากแล้วจริงๆเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ถ่ายเร่งถ่ายละครมากเลยแล้วก็มีงานอย่างอื่นอีกนะฮะก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันเออใช่ใช่
อืม
อาแต่ความหวานเขาไม่เคยลดเลย
จริง
เออระหว่างสองเราไม่เคยลดเลยฮะ
อา
อืมจริงๆมีงอนกันบ้างไหมคะเรื่องเวลาหรือเรื่องอะไรที่แบบไม่ค่อยมีให้กัน
โอ้ย ไม่มีเลยไม่มีเลยครับเขาเข้าใจเพราะว่าเขาก็อยู่ในจุดเดียวกันนะเนาะอ่ะใช่แต่ว่าเราก็ต่างคนต่างก็หาเวลาอุ้ยขอโทษครับต่างคนต่างหาเวลามาให้กันมันก็แค่นั้นมันก็พอใจมากๆแล้ว
อืม เออ
มันเป็นการวางแผนอยู่แล้วไหมคะว่าแบบในปีหนึ่งเราต้องทำงานกันเท่านี้แล้วค่อยแบบใช้ชีวิตด้วยกันเท่านี้หรือว่ายังไง
ก็มันก็เป็นแผนเล็กๆเองครับผมเราก็ plan กันว่าปีนี้เราจะไปไหนไปเที่ยวไหนบ้างเท่านั้นเองนอกนั้นเราก็นั่นแหละใส่เต็มที่กับการทำงานนะ
เรามีเคล็ดลับยังไงแบบไม่มีงอนไม่มีทะเลาะกัน
มันก็ไม่ใช่ไม่มี <laughs> มันก็มีแต่ว่ามันก็เราผ่านกันมาหมดแล้วอ่ะเรา มันงอนกันไปหมดทุกเรื่องแล้วอะ
มันก็เลยเล็กๆเลย
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องเล็กๆทั้งนั้นเลยครับมันเพราะฉะนั้นเรารับมือได้แล้วอ่ะ
อืม
เราก็จะไม่ทำให้เขางอนเขาก็จะไม่ทำให้เรางอนนะฮะแค่นั้นเอง
อืม
เห็นล่าสุดมีงอนกันเรื่องรถเราที่เสียบนทางด่วนไอ้
อีกแล้วเหรอคะ
ยางแตกอ่ะ
อ๋อ
ที่เขารู้สึกว่าขายสักทีเถอะพี่หมากแล้วซื้อใหม่
อีกแล้วเหรอคะพี่หมาก
<laughs> ยางแตกไหมอันนั้นรถใหม่แล้ว
อ่า
รถใหม่แต่ว่าซวยครับ
อ่า อ่า
ไปขับรถไปเหยียบ ไอ้ตะปุ่มขึ้นมาครับผม
เออเออเออ
หน้าร้านปะยางเลยผมไม่รู้เขาวางยาผมหรือเปล่าเนี่ย
เออเออ
เออ
เออเออ
เออเราอย่าใส่ความ
เออหน้าร้านปะยางเลยแตกตุ้มเอ้าร้านปะยางอยู่ทาง
เออ
อ่
ซ้าย
ไม่อันนี้คือรถใหม่
า
รถใหม่ครับ
ที่ซื้อเนี่ยนะ
เออ
ใช่ฮะ
เออ
เราอุตส่าห์ให้คิมนั่งเป็นตุ๊กตาหน้ารถคนแรกแล้วนะฮะ
ใช่ฮะโคตรร้อนเลยครับ
เออ
โคตรร้อนเลยวันนั้น
อ่ะ
เออ
นะฮะก็ถือว่า
เออจริงๆเรา
ฟาดเคราะห์ไป
เออ
รถใหม่เนอะยังไงมันก็ต้อง
เออ
ได้โดนแค่นี้มันก็โอเคแล้ว
จริงๆต้องมี complain เกี่ยวกับเรื่องรถมาเพราะคู่รักคู่เราจะมีแต่เรื่องรถตอนไปเหนือรถก็พัง
เออ เออ
รถพัง
ต้องให้คิมเข็นอันนี้คิมยางแตก
รอบนี้ก็บ่นว่ากระด้างกระด้างหน่อย
<laughs> ก็ได้
ก็เรามันสายลุยครับเราไม่ได้สายสบายนะ
เออ
ดัง
ฮะเราก็เขาก็เข้าใจแล้วเขาก็ชอบเขาก็มีรถที่สบายมากๆอยู่แล้วคันหนึ่ง
เออ
เออ
เราก็มีรถที่เอาไว้ไปลุยกันฮะ
อืม
อยากใช้ก็ใช้ขับไปลุยกันเท่านั้นเอง
เออ
ไม่แต่คันนี้หลังจากยางแตกแล้วคือให้โชคเลย
ให้อ๋อ <laughs> เออรู้ดี
ถูกหวยเลยฮะทะเบียน
เออ
ถูกหวยแม่บ้านถูก
รถ อ๋อ
อา
เราไม่ได้ถูก
เราไม่ซื้อ
เราก็ถูกครับครับผม
อ๋อถูกด้วย
เล่นได้ละเล่นได้ละแฮปปี้ละ
ถูกด้วยถูกด้วยก็นั่นแหละ นิดหน่อยฮะ
เออ
ซื้อเพราะว่ายางแตกนี่เหรอคะ
อะไรครับ
ซื้อเพราะว่ายางแตกหรือว่าซื้อเพราะ
ซื้อเพราะว่ายางแตก
ซื้อรถ
รถใหม่
ซื้อเพราะรถซื้อเพราะรถใหม่ฮะ
อ่า
เขาบอกว่ารถใหม่จะให้โชค
ก็เลยตามทะเบียนรถ
อ่า
ก็เลยสัก
หน่อย
ใช่
หน่อย
ใช่แต่ล่าสุดไม่ถูกนะล่าสุดโดนเขาบอกว่าราศีมีนนี่จะมีโชคเกี่ยวกับตัวเลข
อ่า
ซื้อยับเลย
อ่า
มันเกิด
แป๊ก
ปีหน้ามันเกิด
<laughs> ครับ
เห็นบอกว่าตรวจลอตเตอรี่ตลอด
ตอนนี้ถูกเยอะไหมคะ
ตอนถูกเยอะไหมฮะ
ตรวจก็ไม่เยอะไม่เยอะครับกรุบกริบกรุบกริบ ฮะกรุบกริบ
คิมแซวว่าหมากตรวจลอตเตอรี่ตลอด
ก็ตื่นเต้นไงเราก็หาอะไรตื่นเต้นทำเวลาอยู่ในกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วชวนแบบผู้กำกับชวนเพื่อนเพื่อนเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อืม
อย่างเงี้ยอยู่กับเขาเฮ้ยมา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 อย่างเงี้ยเออเราก็ลุ้นเหมือนคนทั่วไปเหมือนคนทั่วไปเลย
มี เออ เออ
เออ
ฮะ
มีที่เด็ดไหมคะมีแบบว่าสารเสริญที่แบบเด็ด
ไม่มีครับผม
ไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหม
อยากรู้ไง
<laughs> ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
ฮะ
เออเออ
ก็พอเป็นสีสันในชีวิตเนาะ
อ่ะ
ใช่ให้หัวใจมันได้สูบฉีดหน่อย
อ่า
ฮะ
อย่างล่าสุด
พี่หมากอย่างอาทิตย์หน้าจะขึ้นเลข3แล้วแต่คนหลายคนบอกว่าหน้าเราเด็กลงเรื่อยๆเรารู้สึกยังไง
เฮ้ย
เรา
ตกใจไหมกับเลขนี้ดิแต่หน้าเราสวนทางกับอายุนะ
เฮ้ยเฮ้ยขอบคุณครับ
เออ
เออดูแลตัวเองดีฮะ
อา
<laughs> มีคนดูแลดีด้วยฮะเอ้ย
เออ
ก็เราก็จริงๆนะเราก็ดูแลตัวเองดีขึ้น
อืม
มากๆแหละจากเมื่อก่อนนะครับผมก็เราก็ใส่ใจในเรื่องนี้ก็อยากจะให้
อืม
เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นของขวัญสำหรับ
กูไม่ใช่อำเภอ
แฟนคลับหรือว่าใครก็ตามที่ดูผลงานเราอ่ะเราเขาก็คงอยากเห็นอะไรที่มันดูดีอ่ะ
เออ อืม
นะเราก็อ่ะเป็นของขวัญให้เขาดีกว่า
อืม
แต่หลายคนบอกว่าหน้าเราเด็กลงเรื่อยๆเรารู้สึกยังไง
จริงเหรอ
ใช่เพราะอย่างเมื่อกี้ในเรื่องก็ใส่แว่นก็ยังดูเด็กลง
จริง ใช่
โอ้ยขอบคุณมากครับก็ เออเออเออยังไงดีอ่ะ ก็ดูแลตัวเองกันเยอะๆนะครับ
<laughs> เออ
เพราะหลังๆละครเราก็ดูเหมือนจะย้อนวัยให้เราย้อนไปแบบมัธยมอะไร
ขาสั้นตลอด
<laughs> เออก็ดีนะก็ดีถือว่าเราได้หลายลุคดีครับก็ถือว่าอยู่ในวัยที่กำลังก้ำกึ่งไง
อ่า
จะโตก็ได้จะเด็กก็ได้ก็ถือว่าเป็นอย่างนั้นดีกว่า
ค่ะ อ่าเรามี plan ไหมคะวันเกิดอยากทำอะไรวันเกิด
กลับบ้านครับไปขึ้นบ้านใหม่
อ่า
ที่เชียงใหม่
ต้องชวนไปอยู่แล้วล่ะเนาะ
แน่นอนฮะแน่นอนแน่นอน
คุณคิมเบอรี่
คือบ้านเสร็จหมดแล้วที่นั่น
ใช่ครับบ้านของคุณพ่อคุณแม่นะเราก็แบบเออไปฉลองหน่อยครับ
แล้วก็ 30 ยังแจ๋วไหมคะ
ตรงกับวัน
30แจ๋วมาก <laughs> เรียกว่าแจ๋วมากเลยล่ะครับผม
เออเออ
หมากขึ้นบ้านใหม่วันเกิดตัวเองเลยไหมคะ
เออใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เออ
ถือเลิกเดียวกัน
ใช่ใช่
เห็นโพสต์แคปชั่น30 day to go นี่คืออะไรอะคะ
อันแน่ เออ30 day to go เนี่ย
30 to go
คือเรามีเป้าหมายจะทำอะไรบางอย่างนะครับผมทั้งคู่ทั้งสองคนแต่ว่าอีก30วันเดี๋ยวรู้กันนะฮะ ฮะ
ธุรกิจด้วยกัน
ไม่ได้ประกาศแต่งงานเนาะ
ธุรกิจนะฮะ
ไม่ได้จริงจังขนาดนั้นหรอกครับก็เป็นอะไร challenge เราสองคนนั่นแหละที่แบบเออ เออเดี๋ยวรู้นะ
อ่า
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นแต่ว่า
รอลุ้นรอลุ้น
เรา challenge กันเองเออครับครับ
อ๋อ แต่ล่าสุดเห็นคิมแบบนอนไม่หลับ
โอเค
ใช่ครับ
เป็นเพราะป่วยหรือว่ายังไงครับที่นอนไม่หลับ
เอาเริ่มแก่แล้วแหละเนี่ย <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น
หมอด้วย
คือเขาอยู่ดีก็นอนไม่หลับมาหลายคืนติดติดกันแล้วก็เราก็หาสาเหตุว่ามันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะ เออเขา
ประเด็นได้อยู่ประเด็น
หลายอย่างอ่ะ
คิมนอนไม่หลับ
คิดมากหนึ่ง หรือว่ากินวิตามินเยอะไป เออสองวิตามินแบบบำรุงเยอะไงนึกออกไหมร่างกายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สามก็คือฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออแล้วเขาก็ชอบกินกาแฟอะไรอย่างงี้ด้วยไงมันก็เลย เอ๊ะนึกไม่ออกเราก็พยายามหากันอยู่
อาการหนักขนาดไหน
อาการหนักคือเขาบอกว่า ตื่นขึ้นมาเอ้ยไม่ใช่ตื่นอะลุกขึ้นมาตี 4อย่างเงี้ย ใช่ละคือก่อนหน้านั้นอะไม่หลับเลยลุกขึ้นมาตี
อืม
4แล้วก็เอ๊ะยังไงดีเนี่ยต้องไปหาหมอแล้วอย่างเงี้ยครับ
อืม
ต้องมี check up มา
ผมถ้าใครมีวิธีก็มาบอกก็ได้นะครับเพราะว่า
อันนี้คือไปหาหมอ
อันนี้ไป check up มายัง
ไปเช็คมาแล้วหมอก็บอกไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไรใช่แต่ว่าพี่สาวอ่ะพี่สาวว่าพี่เคยเป็น
อืม
นอนไม่หลับเนี่ยเป็นเพราะ ฮอร์โมน
อ่
คนมีอายุ
ในช่ว
า
มัน
งวัย
ไม่ใช่มีอายุหรอกคนที่โตขึ้น
คนมีอายุคนมีอายุอีกแล้ว
เออ
คนที่โตขึ้นเขาจะมีฮอร์โมนที่ทำให้เขานอนไม่หลับ
อ่า
อ่า
เราเป็นห่วงขนาดไหนเป็นห่วง
เรามีส่วนช่วยยังไงบ้างคะ
เราไม่ได้ช่วยเลย <laughs> เราถ่ายละครหนักเหนื่อยมากเลยเนี่ย ก็ช่วยรับฟังแล้วก็ช่วยก็ให้คิดนิดนึงว่าเออคุณกินอะไรไปบ้าง หรือว่าวันวันหนึ่ง หรือว่าไม่ได้ออกกำลังหรือเปล่าหรือว่าอะไรทำอย่างเงี้ยเราก็ช่วยคิดเหมือนกันเราก็ เปลี่ยนทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างครับผมใช่ใช่
โอเค
อ่ะมาค่ะขอถามเพิ่มนิดนึงมันมีหลายๆเว็บชอบแซวเราว่าเราแบบหน้าเหมือนคิมเลยแบบพอตัดต่อหน้าอะไรเงี้ย
โอ้
เคยเห็นบ้างไหม
โอ้ ไม่ เออเหมือนไหมเหรอ โอ้ก็ถือว่าดีใจนะ อยู่ดีๆก็หน้าลูกครึ่งขึ้นมาทั้งๆที่เป็นไทยแท้เลยเนี่ย <laughs> ก็ดีไหมล่ะ ดีก็น่าจะดีแหละขอบคุณ
เพราะว่าเนื้อคู่หน้าเหมือนกันไง
เนื้อคู่ใช่ไหม
มันเริ่มกลายแบบ
มันต้องใช่แหละ มันต้องใช่แล้ว
เออ
มันต้องใช่แล้ว
ไม่น่าไม่มีคนหน้าเหมือนเราเลย
<laughs>
คือหน้ากลายอย่างเงี้ยอาจจะเป็น
หน้ากลายเอออยู่เออใช่เป็นวิวัฒนาการอะเนาะเออครับผม
เออ ค่ะ
โอเค
ค่ะโอเค
บีซับหน้าก่อนบีซับหน้าก่อน พี่หมากซับหน้าก่อน